ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทางหนึ่งสิงหาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่าน ใบนี้ครับสายน้ำนะสายน้ำ แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง ก็ แบ่งปันแนวทางร้อยสิบหน่วยนะแบ่งปันสามตัวเดียวนะ สายน้ำ สายน้ำเจ้าของข้อมูล ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยนะต่อไปครับท่านใบนี้ คนเมืองลิงนะท่านแนวทางสอนอบนสิบหน่วยบนนะ ก็แบ่งปัน สี่หนึ่งสองห้าหกเก้า สี่หนึ่งสองห้าหกเก้านะ ก็แบ่งปัน หกตัวเป็นแนวทางนะ แนวทางสิบหน่วยบนนะท่านผู้ชม คนเมืองลิงเนาะ อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตสรุปแล้วก็ ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สี่หนึ่งสองห้าหกเก้านะหกตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับ ก็โตนะท่าน โตแบ่งปัน ชุดบนสองเก้า ห้าสองเก้า สองเก้าห้าสองเก้านะ ก็แบ่งปันสองชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันโตนะท่านเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับใบนี้สามตัวชุดตัดออกคมนะท่าน ชุดตัด ออกคมแบ่งปัน ก็ สามห้าเจ็ด สามห้าแปด สามห้าเก้า สามแปดเก้า สามแปดหก ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดหก ห้าสองแปด ห้าสองเก้า เจ็ดสองแปด เจ็ดสอง เจ็ด เจ็ดสองแปด เจ็ดสามหก เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเก้า แปดสองเก้า แปดสามหก แปด ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สองเจ็ดนะท่าน ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามหก ศูนย์สองห้า แปดสี่ห้า สามสองห้า สามสี่เก้า สามแปดห้า เจ็ดสามห้า ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่หก แปดสองหก เจ็ดสี่เก้านะ ก็ตัดจากหนึ่งร้อยยี่สิบห้าชุดเหลือ เหลือสามสิบสองชุดนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันนะท่าน ไปต่อกันนะไปต่อกันครับท่านผู้ชมใบนี้นะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เหมือนกันนะท่านเหมือนกัน แบ่งปันแนวทางดับล่างนะ แบ่งปันแนวทางดับล่าง ก็แบ่งปันดับห้านะดับห้า ดับตัวเดียวห้านะ ดับล่างตัวเดียวซึ่งแนวทางที่แล้วเนาะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับหกนะท่านดับหกพัน ก็สองหนึ่งนะท่านสองหนึ่งพัน ดับหกพัน สองหนึ่งขาดหก สรุปแล้วพันนะ เมืองกาญเจ็ดเมืองกาญ เจ๊กเมืองกาญเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ครับนะใบนี้ก็เป็นแนวทางหน่วยล่างแบบ สี่ตัวนะ หน่วยล่างแบบ สี่ตัว ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้าสอง ห้าเจ็ดเก้าสองนะ แบ่งปัน สี่ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ แนวทางที่แล้วก็สี่หกแปดหนึ่งนะท่านสี่หกแปดหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าเจ็ดเก้าสอง ห้าเจ็ดเก้าสอง สี่ตัวเป็นแนวทาง แนวทางที่แล้วก็ผ่านหนึ่งต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ชุดตัดเน้น ก็แบ่งปันเจ็ดสามห้า เจ็ดสามห้า สามแปดห้า แปดสองห้า เจ็ดแปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด สามสองห้า ห้าสองเก้า เจ็ดสามเก้า คู่นะท่าน สองห้า สามห้า แปดห้า การสามแปด สามเก้า แปดเจ็ด สองเก้านะ ก็แบ่งปันชุดสามตัวและก็สองตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมนะ ข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจด้วย ไปต่อกันเลย ใบนี้ครับท่าน ใบนี้ครับโตชุดพิเศษนะท่าน โตก็แบ่งปันแนวทางชุดพิเศษ ก็แบ่งปันห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเก้า ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเก้า ห้าสี่เก้านะ ก็แบ่งปันสามชุดเป็นแนวทางนะ ก็แนวทางโตนะท่านชุดพิเศษขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ก็ชุดบนล่างนะ ชุดเต็มบนล่าง ชุดเต็มบนล่างคม เบ่งปานครับท่านเบ่งปานคู่นะ เบ่งปานคู่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งห้าสอง สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ก็เป็นแนวทางบนล่างชุดเต็มนะ ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อไปครับต่อไปครับใบนี้นะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางรสนครบรสนครบเจ็ดตัวนะอดีตก็ผ่านนะ แนวทางใหม่ครับท่านก็แบ่งปันสี่นะห้าหก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ก็แบ่งปัน สี่ห้าหกนะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม แบ่งปันเจ็ดตัวนะ แบ่งปันเจ็ดตัวเป็นแนวทาง แนวทางครบบุญ ขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยใบนี้ครับก็เป็นแนวทางรสนแบบสามตัวนะร้อยสิบหน่วยบนแบบสามตัว ก็แบ่งปันนะแบ่งปัน เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามนะ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันนะ แบ่งปันสามตัวครับท่านเก้าศูนย์สามแนวทางที่แล้วแปดเก้าสอง แนวทางที่แล้วก็หลุดนะหลุดนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเก้าศูนย์สาม แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทางรอสอนอนะท่านร้อย สิบและก็หน่วย ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับพัชมนนะท่านสรุปบุญนะ พัชมนสรุปบุญเนาะ เบ่งปันห้าสามเจ็ด สามสี่เจ็ด ห้าแปดเจ็ด และก็สามสี่เจ็ด การสามศูนย์เจ็ด และก็ สองตัวสี่เจ็ด สรุปล่างนะ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สองเจ็ดสองเก้านะ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองเก้า และก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะพัชมน พัชมนเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ร้อยสิบสามตัวนะท่านใบนี้ก็ แบ่งปันแนวทางหลักร้อยแล้วก็หลักสิบแบบสามตัวอดีตผ่านนะ อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทาง ร้อยสิบ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมนะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ขอบคุณมากและก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจกด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณมากนะ ต่อไปครับท่าน ใบนี้ครับอคม สรุปล่างนะสรุปล่าง ท่านก็แบ่งปัน สี่ตัวนะสี่ตัวจับคู่นะท่าน สี่ตัวจับคู่นะ สี่ตัวจับคู่นะคู่ศูนย์คู่สามคู่ห้าคู่เจ็ด ก็แบ่งปันคู่ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สาม สามเจ็ดสามแปดสามศูนย์ห้าห้าห้าหกห้าแปด เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปดนะ คู่เจ็ดคู่ห้าคู่สามคู่ศูนย์ ออกคมเนาะ ออกคมเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านใบนี้นะ ใบนี้ก็ ร้อยหน่วยแบบสามตัว หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยแบบสามตัวนะ อดีตก็ ผ่านอดีตผ่านครับท่าน แนวทางใหม่นี้ครับหกเจ็ดสามนะหกเจ็ดสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวหกเจ็ดและก็สามนะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน เก้าศูนย์หกพันหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดสาม สามตัวเป็นแนวทาง แนวทางหลักร้อยหน่วย ขอบคุณมากครับข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ คมนะท่านแบ่งปันสรุปแต้มรอง แต้มสามตัว แบ่งปันเด่นแต้มศูนย์แต้มสามแต้มหกแต้มรองแต้มเก้าแต้มห้าแต้มสี่ แต้มสองตัวบนเนาะก็แบ่งปันแต้มสามแต้มหนึ่งแต้มศูนย์รองแต้มสองแต้มห้าแต้มเจ็ด ก็ แบ่งปันแต้มล่าง แต้มล่างก็แบ่งปันแต้มหนึ่งแต้มห้าแต้มเจ็ดรองแต้มศูนย์แต้มสองแต้มเก้านะ ก็แบ่งปัน แต้มสามตัวนะท่านแต้มศูนย์แต้มสามแต้มหกรองแต้มเก้าแต้มห้าแต้มสี่ แต้มสองตัวแต้มสามแต้มหนึ่งแต้มศูนย์รองแต้มสองแต้มห้าแต้มเจ็ด แต้มล่างแต้มหนึ่งแต้มห้าแต้มเจ็ดรองแต้มศูนย์ แต้มสองแต้มศูนย์แต้มเก้านะ ก็ ขอบคุณมากแนวทางนะ คม ใบนี้ครับท่าน เอ็กเพน สิบหน่วยบนนะ เบ่งปันอีกแล้วนะท่าน แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะท่านนะแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ตัวนะสี่ตัว เอกเพนนะท่านเจ้าของแนวทางสิบหน่วยบนก็ขอบคุณมาก ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ขอบคุณมากครับท่าน เอกเพน สิบหน่วยนะสิบหน่วยบน ต่อไปครับท่านผู้ชมนะท่าน ใบนี้ครับ ใบนี้ก็แนวทางสองตัวบอสองตัวบน แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับท่านแบ่งปัน หกกับเจ็ด และก็แปดกับเจ็ดนะท่านแปดเจ็ดหกเจ็ด แนวทางที่แล้วก็สามสี่กับเจ็ดหกผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับหกเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดจับชุดหกแปดนะหกแปด หกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด หกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดนะท่านสี่คู่นะ แบ่งปันสี่คู่เป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากนะขอบคุณอย่างมาก แนวทางที่แบ่งปัน ก็ศูนย์สามก็ผ่านนะศูนย์สามก็ผ่าน ต่อไปครับท่านผู้ชม วิ่งล่างสองตัวออกคมนะท่านออกคมก็แบ่งปันอีกหนึ่งมุม วิ่งล่างสองตัว แบ่งปัน เจ็ด แปดนะเจ็ดกับแปด แบ่งปันสองตัวเป็นแนวทางนะ เจ็ดกับแปด แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันหนึ่งกับสองนะพัน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดกับแปดนะแบ่งปัน สองตัวเป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง ต่อไปครับท่านใบนี้ ใบนี้ก็ออคมอีกหนึ่งใบวิ่งบนสองตัว วิ่งบนสองตัวสองสูตรนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่านครับท่าน แนวทางใหม่นี้ครับไม่ชนนะไม่ชนนะแปดเก้า กับสองห้านะแปดเก้าสองห้า จับคู่ไม่ชนแปดสอง แปดห้า เก้าสอง เก้าสองแล้วก็เก้าห้านะ สี่คู่นะท่าน สี่คู่ ในทางที่แล้วชนหกผ่าน ห้าศูนย์สามไม่ชนก็จับคู่ผ่านศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ไม่ชนนะเก้าศูนย์กับหนึ่งสี่ไม่ชนจับชุดผ่าน ในทางใหม่นี้ครับเป็ดเก้ากับสองห้าจับคู่เป็ดสองเป็ดห้าเก้าสองเก้าห้า ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ครับ โตเบ่งปานคู่ หนึ่งเก้าสองเก้า สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สองเจ็ดหนึ่ง และก็ ชุดห้าหนึ่งเก้าห้าสองเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าสองเก้า ห้าสี่เก้านะท่าน ก็แบ่งปันรวม ก็แบ่งปันรวม เจ็ดชุดนะท่านนะ โตเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ก็แนวทางสิบหน่วยบนนะ แบบสามตัว แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน ก็แนวทางที่แล้ว แนวทางที่แล้วนะ สามสามหกนะ แบ่งปันแปดศูนย์หนึ่งหลุดนะหลุด แนวทางใหม่นี้ครับท่านผู้ชม แปดศูนย์หนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดศูนย์หนึ่ง สามตัวแนวทางสิบหน่วย การหลักร้อยด้วยนะ การหลักร้อยด้วย ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลแนวทาง ท่านผู้ชมครับนะคลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปต่อไปก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังเจอกำลังใจและก็ เจ้าของแนวทาง ขอสวัสดีครับ